สนับสนุนโดย แคร้ง
สนับสนุนโดย Precision Pro สุดยอดเลนส์ไฟเดอร์จากสหรัฐอเมริกา
และตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่เบลจะพามาทานของอร่อยกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะพามาอยู่ที่ร้านอาหารไทยนะคะ แล้วก็เป็นไทยโบราณแบบแท้ๆด้วย กับร้านบ้านขนิษฐา The Heritage นั่นเอง และตอนนี้นะคะก็อยู่กับเชฟด้วยนะคะ ผู้ที่รังสรรค์เมนูน่าทานขนาดนี้นะคะ ขอต้อนรับกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับคุณเบลครับผม
สวัสดีค่ะคุณเชฟสมพงษ์อาทเทศนะคะ
ครับ
Executive Chef ของที่นี่นั่นเองนะคะ
ครับผม
เรียกว่าคุณเชฟเลยนะ
ครับขอ <chuckles>
อ่ะ วันนี้โอ้โหอาหารหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นต้องให้เล่าก่อนว่าบ้านขนิษฐาชื่อนี้เนี่ยหลายๆคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว มีหลากหลายสาขามากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีกี่สาขาคะเชฟ
ก็ณตอนนี้เอ่อบ้านขนิษฐาของเราเนี่ยมีหกสาขาแล้วก็มีเรือบ้านขนิษฐาอีกสองลำนะครับผม
หกสาขาแล้ว ค่ะมีเรือด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราขอมาเยี่ยมที่สาขานี้ละกัน
ครับผม
ใหม่ล่าสุดเลย
ครับผม ใช่ครับผม
สาขา The Heritage ที่ห้าง
ครับผม
iconsiam นั่นเองนะคะที่ชั้น
ครับผม สี่ครับ
ชั้นสี่นะคะถามเชฟดีกว่าว่าความแตกต่างของบ้านขนิษฐาสาขานี้กับสาขาอื่นๆเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับผมความแตกต่างก็คือเราเน้นไปทางอาหารไทยโบราณนะครับแล้วก็ใช้ความประดิษฐ์ประดอยประณีตในการขั้นตอนในการทำนะครับผมครับ
ไทยโบราณ ค่ะ แปลว่าเราจะไม่ค่อยสามารถหาทานได้ง่ายๆตามทั่วไปแล้ว
ครับผมถูกต้องครับ
นะคะค่ะวันนี้เชฟทำอะไรมาให้พวกเราได้ลองชิมกันบ้างคะ
ครับผมผม
เริ่มจากอะไรดี
ครับผมเมนูแรกเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นบุกหงาบุกหงาพนาลัยนะครับผม
ค่ะ บุหงาพนาลัยนะคะ
ครับผมอันนี้จะเป็นเอ่อเป็นเป็นยำดอกไม้นะครับผมใช้เราใช้เอ่อดอกโสนดอกขจรดอกกุหลาบ
ค่ะ อืม
แล้วก็ดอกอัญชันนะครับผม
ค่ะ อันนี้คือเราต้องทาน มันเป็นยำถูกไหมคะ
ครับผมมันเป็นยำ
ต้องทานทั้งคำ
ครับผมทั้งเป็นคำนะฮะแล้วก็มีจะมีน้ำซอสจะมีความกรอบความ
โอเค อืม
ความความหวานนุ่มนวลอยู่ในตัว
เผ็ดเผ็ดอมเปรี้ยวนิดๆ
ใช่ถูกต้องครับ
เข้ากันได้ดีมากเลยแล้วก็มีรากบัวกรอบๆด้วย
ครับผม ครับผม
ชอบค่ะจานนี้
ครับ
อ่ะ งั้นเราไปที่จานต่อไปกันเลยดีกว่า
ครับผมจานต่อไปผมก็เสนอเป็นเอ่อกุ้งตะไลนะครับผมอยู่จานนี้นะครับผม
ได้นี่เลยนะคะ ขออนุญาตแบบ
กุ้งตะไลเหมาะทานกับเอ่
นี
ข้าวตั่งกรอบนะครับผม
นี่นะคะ น่าทานมากเลยอ่ะ
ครับ
อันนี้จ้องมานานแล้ว
ครับ ครับขออนุญาตนะครับ
<laughs> แล้วก็มีผักเสิร์ฟมาอยู่ข้างๆด้วย
ครับผมเป็นผักสลัดนะครับ
ใหญ่เต็มคำมากค่ะเชฟอืมคือเลือกเป็นกุ้งแชบ๊วยพ
ครับผมครับ ครับผิม
เศษเลย แล้วก็มีความมันของมันกุ้งด้วยนะคะ
ครับผม
ชอบชอบ ต่อไปเลยดีกว่าค่ะเชฟ
ครับผมจานต่อไปแกงเผ็ดเป็ดย่างในลูกฟักทองนะครับผม
อืม น่าทานมากเลย
ครับ
โอ้โห เป็ดชิ้นใหญ่มากเต็มคำ
ครับ
อร่อยมากจริงๆนะคะ
ครับผม
อ่ะลุยกันต่อดีกว่าอันนี้เป็นจานนี้ได้ไหมคะ
ครับผม ครับผมอันนี้เป็นกุ้งอยุธยาผัดทรงเครื่องนะครับจานนี้ขายดีมากต่างชาติมานี่พลาดไม่ได้เลยนะครับสั่งทุกโต๊ะนะครับ
ค่ะ น่าจะเป็นแบบคล้ายๆแบบเอ่อเขาจะมองว่าคล้ายๆแบบประมาณไก่ผัดเม็ดมะม่วงอะไรอย่างนี้ไหมคะประมาณนั้นนะคะ
ใช่ประมาณครับครับผม
จานนี้ชอบมากเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่เชฟบอกจริงๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ว่าเป็นจานที่ทุกคนมาแล้วก็จะต้องสั่งทั้งคนไทยทั้งต่างชาติรับรองว่าชอบแน่นอนนะคะยังไม่หมดที่นี่พิเศษมากๆ
ครับผม ครับ
มีเซต afternoon tea
Afternoon ครับผม
ให้เชฟแนะนำเลยดีกว่านะคะ มีชาด้วย
ชาด้วยนะครับ
อันนี้ชาอะไรบ้างคะ
เอ่อเราเราจะมีชาเป็นดอกกุหลาบกับบัวหลวง
อันนี้อันนี้คือกุหลาบใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
อันนี้คือบัวหลวง
ครับผม
อ่าแล้วเดี๋ยวต้องชิมอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ
ครับ ครับผม
โอเค ให้เชฟแนะนำเลยดีกว่าเริ่มจากชั้นล่างสุดกันก่อนค่ะ
ครับ ครับ ครับผมก็เป็น Afternoon Tea เราจะทานของคาวก่อนนะครับก็เริ่มไปถึงของหวานนะครับ
ค่ะ อิ่มอร่อยมากเลยแล้วก็ได้ทานแบบ
ครับ
หลาย ๆ อย่างที่ไม่เคยทานมาก่อนไม่เคยได้ยินมาก่อนด้วยซ้ำนะคะเพิ่งมาเห็นที่นี่ที่แรกนะคะ
ครับ ครับ
กับที่ร้าน Baan Khanitha The Heritage นั่นเอง
ครับผม
วันนี้ให้เชฟฝากร้านกับเราหน่อยดีกว่านะคะ ว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างค่ะ แนะนำนิดนึง
ครับผมเอ่อบ้านขนิษฐานะครับ The Heritage อยู่ iconsiam ชั้นสี่นะครับผมสามารถเอ่อจองโทรเข้ามาจองได้นะครับด้วย number ศูนย์ สอง สอง แปด แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ นะครับผมแน่นอนครับมาที่นี่แล้วไม่ผิดหวังเรื่องของเอ่ออาหารไทยนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
Afternoon Tea นะครับผม
วันนี้ขอบคุณเชฟมาก ๆ เลยนะคะที่มาทำอาหารอร่อย
ครับผม
ๆ ให้เบลทานนะคะ
ครับด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณคะ
ขอบคุณมากค่รับ
วันนี้เบลต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ อาทิตย์หน้าจะพาไปเช็คอินที่ไหนรอติดตามกันนะคะ
สวัสดีครับ พบกับกระผมอาจารย์บาสเซเว่นเซนนะครับ ในช่วงของ Men Horo ในวันนี้เราจะมาเช็คดวงในเรื่องของการงานการเงินของคนทั้ง เจ็ด วันนะครับ ในช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึง เจ็ด เมษายนกันนะครับ เริ่มจากวันจันทร์ก่อนเลยนะครับ วันจันทร์ดวงการงานการเงินมักจะทำให้คุณหงุดหงิดนะครับ ในเรื่องของคนรอบข้าง หรือว่าการงานการเงินในช่วงนี้อาจจะมีปะทะอารมณ์กับคนนะครับ ยังไงตอนนี้การงานการเงินจะยังไม่ถูกใจคุณนัก ส่วนคนที่หางานอยู่นะครับ ก็อาจจะไปเจอเพื่อนร่วมงานที่ยังไม่ค่อยดีนัก คนวันอังคารนะครับ การงานการเงินในช่วงนี้นะครับ จะมีปัญหาหลายอย่างไม่สบายใจ แต่คุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะครับ คุณสามารถแก้ปัญหาได้ ด้วยศักยภาพของคุณเนี่ยในช่วงนี้นะครับ คุณเป็นคนที่ขยันครับ แล้วก็เป็นนักแก้ปัญหาที่ดี คุณจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ในด้านการเงินได้อย่างราบรื่นนะครับ วันพุธนะครับ ตอนนี้ดวงขึ้นจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของอสังหา ในด้านของโปรเจกต์ใหญ่ๆต่างๆ สำเร็จทุกกรณีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของคุณ หรือไปคุยเงินกับใครนะครับ เช่นการกู้ยืม การที่คุณอยากจะได้เงินก้อนใหญ่ๆ เพื่อนำไปใช้ทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ คุณจะได้เงินมาแบบง่ายๆ ฟลุกๆ สรุปว่าตอนนี้เป็นช่วงขาขึ้นของคุณนะครับ ในช่วงของการงานการเงิน คนวันพฤหัสคุณไม่ค่อยอยากที่จะกระตือรือร้นทำอะไรมากนัก ไม่ค่อยอยากจะทำงาน ไม่ค่อยอยากจะหาเงินนะครับ ยังไงอาจารย์เป็นกำลังใจให้ แต่เมื่อคุณพักผ่อนเสร็จแล้วนะครับ คุณก็จะกลับมามีพลัง แล้วก็สบายใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ คนวันศุกร์ช่วงนี้เงียบๆเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของการงานการเงิน อาจจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยกำลังศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับงานของคุณอยู่นะครับ ส่วนคนที่ทำธุรกิจอยู่เนี่ยช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกว่าธุรกิจของคุณเนี่ยยังเงียบๆอยู่นะครับ ส่วนการเงินนะครับก็ยังนิ่งๆเงียบๆอยู่ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยกำลังวางแผนค่าใช้จ่ายอยู่นะครับ การเงินยังไม่โดดเด่นนะครับ วันเสาร์นะครับ ในเรื่องของการงานนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยกำลังฟิตซ้อมตัวเอง เพื่อรอทำบางสิ่งบางอย่างที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าคุณคุยกับใครในช่วงนี้ในเรื่องของงานนะครับ คุณก็จะมีความรู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยจะต้องไฟท์กันนิดนึงนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยผลงานก็จะออกมาดีครับ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่ง ส่วนในด้านของการเงินนะครับ ช่วงนี้คุณจะหมดเงินไปกับการดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ บอกเลยนะครับว่าช่วงนี้จะหมดเงินนะครับ ไปในเรื่องของครอบครัวเสียส่วนมากนะครับ ส่วนในด้านของการงานนะครับ คนที่ทำธุรกิจครอบครัวอยู่ช่วงนี้จะรุ่งมากๆเลย เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สุขกายสบายใจในเรื่องของงานและเงินที่สุดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับดวงการงานการเงินของคนทั้ง เจ็ด วันนะครับ ถ้าหากว่าใครที่อยากให้อาจารย์ดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถส่งชื่อนะครับ แล้วก็อายุปัจจุบันของคุณมาที่เพจในด้านล่างได้เลยนะครับ อาจารย์ก็จะดูดวงให้แต่ละคนนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รับคำตอบหรือว่าวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดได้นะครับ